สนับสนุนโดย แอดไว้ มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคน นอกเหนือจาก PES สองพันสิบเจ็ด หรือว่า FIFA สองพันสิบเจ็ด แล้วเนี่ยฮะ คอเกมฟุตบอลนี่น่าจะสนใจอีกหนึ่งเกมนั่นก็คือ Football Manager หรือว่า FM ซึ่งปี สองพันสิบเจ็ด ก็ได้วางจำหน่ายไปเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน แต่ว่ารูปแบบการเล่นจะแตกต่างจากภาคเดิมหรือไม่ครับ วันนี้ NotebookSPEC ที วี ขอแนะนำกันหน่อย โดยคร่าวๆก็คือเราจะได้รับบทเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลใช่ไหมครับ คอยจัดการดูแลทีมไปให้ตลอดรอดฝั่ง โดยสามารถเลือกได้เลยว่าจะอยู่ในลีกไหนของโลกใบนี้ แต่น่าเสียดายที่ยังไม่มีไทยลีก โดยเกมหลักๆยังคงเดิมจากภาค สองพันสิบหก ครับ แต่จะมีการอัปเกรดพัฒนาในส่วนของหน้าตา interface ที่ปรับให้ดูใช้งานง่ายขึ้น กล่องจดหมายหรือการจัดวางเมนูจะเป็นหมวดหมู่ที่สบายตา การวิเคราะห์เกมก็จะมีความละเอียดขึ้น ต้องใช้ความคิดมากกว่าเดิม หรือบรรดาลูกทีมของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีการขอขึ้นค่าเหนื่อยขอย้ายทีม ซึ่งตรงนี้ก็ใช้ความคิดเข้าจัดการปัญหาซะเลย ในส่วนตารางการแสดงผลก่อนเริ่มเกมก็เช่นการที่ปรับปรุงให้ดูเข้าใจง่ายละเอียด สามารถจัดการนักเตะในสังกัดได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม หรือจะเป็นค่าพลังของนักเตะก็จะมีการปรับเปลี่ยนเช่นกับบางคนครับ ก็มีการเพิ่มขึ้นเยอะบางคนก็ลดลงอย่างน่าใจหาย แต่โดยรวมก็ถือว่าทำให้ภาคนี้เนี่ยมีการเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มฟีเจอร์โซเชียลมีเดียลงในเกม เป็นอะไรที่ดูแปลกใหม่และร่วมสมัยเหมือนกัน โดยจะมีฟีดตอบรับเด้งขึ้นมาเมื่อผู้เล่นทำกิจกรรมต่างๆ ดูสมจริงดีทีเดียว นอกจากนี้ยังสามารถนำภาพถ่ายของเราเนี่ยครับมาตัดต่อให้เป็นหน้าตาโค้ชของเราในเกมได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามแม้ตัวเกมจะปรับให้ใช้งานง่ายขึ้น แต่สำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดเล่นก็อาจจะงงอยู่บ้าง ในส่วนของข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะต้องใช้เวลาปรับตัวสักหน่อยครับ สรุปแล้วก็ถือว่ายังเป็นเกมจัดการทีมฟุตบอลที่ยังไม่ผิดหวังนัก เพราะระบบหลักๆยังคงยกมาจากภาค สองพันสิบหก อยู่ เพื่อนๆก็จัดกันไปเลยครับ เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท สามารถเข้าไปดูสเปคขั้นต่ำสเปคแนะนำได้ที่ notebookspec ดอท คอม ได้เลย อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ